อันนี้ขนมทาเจ ทานได้เลย 100% อันนี้นะลูกค้าเป็นตัวไส้งาดำค่ะลูกค้า นี่ อันนี้นะลูกค้าจะเป็นตัวไส้แบบนี้เลย แป้งนุ่มๆนุ่มๆอย่างนี้เลยลูกค้า อันนี้นะเป็นตัวงาดำอันนี้เป็นตัวไส้ถั่วเหลืองนะ จะเป็น texture หนึบๆอย่างนี้เลย มี4ไส้นะคะ เป็นไส้รวมหมดเลย งาดำถั่วเหลืองถั่วแดงแล้วก็ไส้เผือก อันนี้เป็นตัวไส้ถั่วแดง
ลูกค้ารบกวนลูกค้าไม่เกินนะคะ
นี่ค่ะเขาจะเป็น texture หนึบๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า ใครเน้นแบบว่าความนุ่มหนึบยืดๆนะลูกค้าตัวนี้เลย อิสลามทานได้แล้วก็ใครกินเจทานได้เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นตัวไส้เผือก
ใครยังไม่กด
โอ้ยลูกค้า ไส้เผือกนี้มันจะนิ่มๆนิดนึงลูกค้าดูสิ เขาจะนุ่มๆยืดๆลูกค้า อันนี้คือไส้เผือก จะเป็นขนมไดฟูกุลูกค้า มีทั้งหมด4ไส้ มีทั้งหมด4ไส้นะลูกค้า จะมีเป็นตัวไส้งาดำถั่วเหลือง แล้วก็ถั่วแดง แล้วก็ไส้เผือกนะคะ ลูกค้า1กล่องมีทั้งหมด8ชิ้นค่ะลูกค้า8ลูก ขนมถ้าแกะแล้วลูกค้าทานไม่หมดแช่ตู้เย็นได้เลย อยู่ตู้เย็นได้ประมาณ 7-14 วันนะคะ แกะถุงซีลแล้วทานไม่หมดนะลูกค้าแช่ตู้เย็นได้เลยนะ